ตอนนี้มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอยากจะมาขอขึ้นเฝ้าเจ้าพี่ไหมคะ
โอ้
ฮะผู้หญิง
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้เป็นอะไรวะ ฝ่าบาทเป็นอะไรพะยะค่ะ
มันแสลงหัวใจ
โอ้ยตายแล้ว
ตัวนี้ไม่เหมาะ
ได้ยินคำว่าผู้หญิงแล้วแสลงเลยเห็นไหม
ของแสลงเขา
เออ
ผู้หญิงมาขอเข้าเฝ้าพี่
คนมันเกลียดอะ
แล้วเจ้าไม่ได้บอกมันหรือไง ว่าถ้ามันพบหน้าพี่เหมราชแล้ว ตัวของมันนั้น จะได้พบกับความตาย
หม่อมฉันบอกกับนางแล้วเบคะแต่ว่านางก็ยังยืนยันที่อยากจะขึ้นเฝ้าเจ้าพี่ให้ได้เบคะ
อ๋อ
เป็นความจริง
บอกแล้ว ยังยืนยันอยากเข้าเฝ้า
เพคะ หม่อมฉันประกายไฟก็ห้ามแล้วก็ไม่ยอมฟังเพคะทูลกระหม่อม
จริงหรือบรรลัยไฟ
เพคะจริงจ้ะ
ประกายไฟ
เขาเรียกใครประกายอะไรบรรลัย
พักนี้หูไม่ค่อยดีแล้วนะ
เรียกเรียกชื่อ
ตั้งแต่เอาข้อขามาคล้องหูเนี่ย
นี่ ตั้งหูเขา ตั้งหูเพคะ ตั้งหูก็จมูกไม่รู้อะไรใหญ่กว่ากันเลย
เอา ถ้ามันอยากตาย ก็ไปบอกให้มันเข้ามาหาพี่ ไป
ทูลลาเพคะเจ้าพี่ ลาพี่นาง
พบกับนางเอกผู้นำทีมงานน้องน้ำเพชร
ส่งพระดุ
รับบทเป็นเดือนเป็นนางเอกน้องเจม
พี่ก็บอกแล้วว่า
เสด็จพี่เขาไม่ชอบผู้หญิง
ไปเลยไหมคะ
ชอบผู้หญิง
สมพระดุ
องค์หญิง
จ้ะ
ตอนนี้หม่อมฉันไปเข้าเฝ้าได้หรือยังเบคะ
ขึ้นเฝ้าได้เลยจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แล้วองค์หญิงจะไม่พาหม่อมฉันไปเข้าเฝ้าหรือเบคะ
อ๋อคือว่าหญิงไม่ว่างคือตอนนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตอนนี้หญิงปวดท้องนะจ๊ะขอตัวก่อนนะโอ๊ยปวดท้องปวดท้องจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพคะ แล้วฝ่ายหญิงจะพาหม่อมฉันไปเข้าเฝ้าได้หรือเปล่าเพคะ
อ๋อ คือว่าหญิงก็คงจะพาเธอเข้าไปไม่ได้หรอกจ้า
อ้าวทำไมล่ะเพคะ
ก็เพราะว่าหญิง โอ๊ยหญิงปวดหัว โอ๊ยปวดหัวมากๆเลยอ่ะโอ๊
ปวดหัว
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เธอก็ได้ ถ้าหากว่ามีเธอไปกับฉันน่ะ ฉันน่าจะปลอดภัย เพราะว่าเธอน่ะเหมือนสิงโตหินเลย
ผู้สนาขย้ำขอให้ขาด หญิง ตอนนี้หญิงจะไปถ่ายจ้ะ
ฮะ
หญิงไปถ่าย
ไปถ่ายอะไรจ้า
ไม่ได้ถ่ายละครแล้วถ่ายท้องนี่แหละ
อ๋อ
กินส้มตำขี้แตก หญิงไปก่อนนะ
จ้ะเชิญตามสบายเลยจ้า
ดูสิพระองค์เจอผู้หญิงคนนี้ไปอ่ะ จะรังเกียจไหมเดี๋ยวมึงดู
<laughs>